ชมเข้าสู่รายการหมอแกนโพเพทัสนะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิตหมอดูตาทิพย์ผมใช้วิธีการดูดวงด้วยการหลับตาเป็นสมาธินะครับ แล้วก็ การดูดวงเกี่ยวกับเรื่องของคลื่นพลังงาน คลื่นพลังงานนี้หมายถึงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ผมพูดเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในร่างกายกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในโลก ซึ่งมันสัมพันธ์กัน แล้วสมองของเราก็เปรียบเสมือนกับจักรวาล เดียวกันกับภายนอกและภายใน ถ้าเราสามารถสร้างความสมดุลได้ เราจะดึงพลังงานมหาศาล เพื่อที่จะให้เราเปลี่ยนชีวิต ให้เรามีชีวิตที่ดีกว่าเดิม แล้วถ้าคุณผู้ชมรู้วิธีการ คุณผู้ชมก็จะเป็นเหมือนผม คือสุขสนุกมั่งคั่งร่ำรวย แล้วคุณผู้ชมก็จะมีความสุข ความสุขเกิดขึ้นเพียงแค่ลมหายใจ ถ้าคุณผู้ชมรู้จักลมหายใจโพเพทัสเมื่อไหร่ คือการหายใจเข้าสุดกลั้น ออกสุดกลั้น เข้าสุดกลั้น ออกสุดกลั้น ชีวิตคุณผู้ชมจะเปลี่ยนทันที บางคนก็อาจจะสนใจเรื่องของการ ฝึกอานาปานสติ คือการอยู่กับลมหายใจเป็นศูนย์กลางชีวิต บางคนก็การเพ่งกสิณต่างๆ บางคนก็ ดูอิริยาบถของตัวเอง ตราบใดก็แล้วแต่มันเป็นการ เขาเรียกว่าการทำพลังจิตให้แข็งแรง แต่ของผมเนี่ยคือการกระตุ้น ที่ไมโครชิป คือหลังท้ายกะโหลกเราเนี่ย มันมีต่อม เหมือนกับเป็นเซลล์พลังงานชนิดหนึ่ง แล้วไอ้เซลล์เนี่ยมันมองไม่เห็นด้วยตาเนาะ มันเป็นพลังงาน มันไขว้ตัว มันเปลี่ยนรูปได้ มันมีหลายเหลี่ยม ซึ่งจริงแล้วในอดีตผมเคยพูดเรื่องนี้ แต่เราสามารถถอดรหัสมันให้เหลี่ยมมันลดลงลดลง ซึ่ง ในคนทั่วไปเนี่ยก็จะมีรูปเหลี่ยมของตัวไมโครชิป ที่เป็นแสนๆ เป็นหมื่นๆเหลี่ยม แต่เราจะลดเหลี่ยมลงด้วยการใช้ลมหายใจโพเพทัส แล้ว ถอดรหัส ความสำเร็จ DNA ของตัวเอง แล้วก็กลายพันธุ์ พอเหลี่ยมมันกลายพันธุ์มันจะเหลือแค่ 12 เหลี่ยม แล้วนั่นจะนำไปสู่การ ถอดรหัสกลายเป็น บุคคลพิเศษ ถ้าผมบอกว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวคุณผู้ชมอาจจะ ผวาหรือว่าอาจจะบอกว่ามันเพี้ยน แต่ <coughs> ผมหมายถึง <coughs> การถอดรหัส ด้วยการใช้ลมหายใจแล้วไปเปลี่ยนแปลง ให้ตัวไมโครชิปหลังท้ายกะโหลกเราอ่ะเกิดการเปลี่ยนแปลงและถอดรหัส เราจะกลายเป็นคนใหม่ในร่างเดิม คุณผู้ชมอยากประสบความสำเร็จอยากจะเสกอะไรก็จะสำเร็จ ฉะนั้นเรื่องของลมหายใจ มันพูดถึงเรื่องของ ความเป็นอมตะ แค่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า นอกเหนือจากการมีพลังคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในร่างกายที่เพิ่มขึ้น แต่ไอ้คลื่นนี้แหละมันเป็นคลื่นที่เสถียรและก็มีคุณค่าที่สุด มากกว่าอาหาร มากกว่าน้ำ มากกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้ ตัวเราเกิดการกลายพันธุ์ แล้วการกลายพันธุ์นี้ มันเสกได้ทุกอย่าง เหมือนเราเป็นผู้วิเศษอะ คุณผู้ชมอยากเป็นผู้วิเศษไหม แค่มีลมหายใจโพเพทัส ราคา0 บาทครับ แต่ไม่มีใครมาบอกเรา ส่วนใหญ่ก็ให้เราเข้าคอร์ส หรือว่า ตั้งตัวเป็นเจ้าสำนัก หรือเจ้าลัทธิ แต่ของผมเนี่ยอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า เราไม่ใช่มนุษย์เนาะ เราเป็นผู้ที่ถูกสร้างขึ้น แล้วเราเป็นแค่หนูทดลอง แต่เราเนี่ยยังไม่สามารถหนีออกจาก เขาเรียกว่าวงจรชีวิตที่ถูกกำหนดไว้ ถ้าคุณผู้ชมมีลมหายใจโพเพทัส คุณผู้ชมจะแหกด่านนี้ออกไป แล้วจะแหกกฎธรรมชาตินี้ ให้เราอยู่อีกกฎธรรมชาติที่ไกลกว่านั้น เป็นกฎเขาเรียกว่ากฎจักรวาล ถ้าคุณผู้ชมสามารถที่จะแหกด่านตัวนี้ออกไปได้ เราจะกลายเป็นผู้วิเศษ แล้วเราจะกลายเป็นคนที่กลายพันธุ์ที่มีชีวิตเป็นอมตะ ยิ่งพูดไปเยอะขึ้นเท่าไหร่คุณผู้ชมอาจจะสงสัยมากขึ้น แต่ชีวิตคนเรา สามารถที่จะมีชีวิตเป็นอมตะได้นะครับ แล้วเราสามารถที่จะซ่อมแซม เซลล์ที่สึกหรอ หรือเซลล์ที่สูญหายไปแล้ว กลับมาเป็นเซลล์ปกติได้นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล คุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการฟังการชมนะครับ ผมอาจจะพูดในสิ่งที่ผมสัมผัส ผมเอาตัวผมเป็นต้นแบบ แล้วผมมาบอกต่อ จากประสบการณ์จริง แต่คุณผู้ชมจะเชื่อหรือจะลงมือทำไหม อย่างแรกจะบอกคุณผู้ชมว่ามันไม่ได้ใช้เงิน แค่เปลี่ยนการหายใจเข้าสุดกลั้นออกสุดกลั้น แต่อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือ ถ้าเราลงลึกเข้าไปมากกว่าการหายใจเข้าสุดกลั้นออกสุดกลั้นแล้วเนี่ย มันพูดถึงการกำหนด คำสั่งชุดคำสั่งที่เป็นชุดคำสั่งเสียงที่เป็นคลื่นเสียง ส่งผ่านเข้าไปยังไมโครชิปก็คือท้ายกะโหลกเรา แล้วเราทำมันบ่อยๆ ปัจจุบันนี้ผมสอน 5 นาทีแบบลืมตา 66 รอบ คุณผู้ชมก็ฝึกไป ฝึกไปเรื่อยๆ มันจะเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ผมพูดก็คือ ถ้าเราอยากจะถามคนที่รวย เราก็ต้องไปเจอคนรวยว่าเขาทำยังไง แต่มันอยู่ที่ว่าเราทำได้หรือเปล่า เช่น คนรวยเขาบอกว่าเขารวยมาจากการขาย น้ำอัดลม เราทำได้หรือเปล่า ไม่ผิดเราไปถามได้ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไปถามคนที่เขาเปิดโรงแรม เขาบอกว่าเขารวยมาจากการเปิดกิจการโรงแรม เราถามถูกคนแต่เราทำได้หรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมบอกคุณผู้ชมเนี่ยทุกคนทำได้ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรวยจะจน จะเป็นคนที่มีการศึกษาหรือไม่มีการศึกษา จะเป็นคนที่หน้าตาหล่อไม่หล่อตัวดำหรือตัวขาว หรือจะอยู่ศาสนาไหนก็ช่าง คุณผู้ชมไม่มีเงื่อนไขอีกแล้ว เพราะผมพูดถึงแค่ลมหายใจ ลมหายใจจะเปลี่ยนชีวิต อันนี้มันเป็นเรื่องที่เชื่อได้ยาก แต่สิ่งที่ผมบอกไง ถ้าฟังจากคนที่พูดอย่างผม เช่น ผมเป็นคนไม่มีโรคประจำตัว ไม่มีโรคร้าย ไม่มีโรคเรื้อรัง ไม่มีโรคร้ายเฉียบพลัน ปัจจุบันนี้ผมอายุ 56 ปี ผมแข็งแรง อันนี้คือสิ่งที่พิสูจน์ แล้วก็ไม่มีใครเชื่อว่าผมอายุ 56 ปี แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ผมบอกก็คือเราจะกลายพันธุ์ ในอดีตผมเป็นคนตัวดำ ผิวดำด้วย แต่ผมขาวได้ ด้วยลมหายใจโพเพทัส อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอก ลูกสุนทรีบอกว่าน้องสาว เสียแล้วค่ะ คำทำนายพ่อแม่นมาก ขอบคุณครับลูก ก็นั่นแหละคือคำทำนายเนาะ อ่ะสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอก ถ้าถามผม ผมเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ แล้วมันมาจากไหนอ่ะ ก็มาจากลมหายใจโพเพทัส เป็นจุดเริ่มต้น ฉะนั้น ผมพูดได้ เพราะผมประจักษ์แล้ว แล้วผมเจอมันแล้ว แล้วผมก็อยากจะบอกต่อว่ามันไม่ได้ใช้เงิน แต่ใครจะไปเชื่อ จะมีคนสักกี่คน แต่ถ้าผมทำให้คนหนึ่งคนเปลี่ยนชีวิต หายป่วย หรือคนหนึ่งคนรวยแบบผมไม่ต้องทำงาน ผมก็คิดว่าผมได้ทำสิ่งที่ดีงามบนโลกใบนี้ โดยที่ไม่มีเงื่อนไข ใครก็ทำได้ เราไม่รู้จักกันด้วย ผมมีวิธีคุณผู้ชมก็เข้าไปในช่องของผม YouTube ช่องหมอแกนโพเพทัส อยากรู้เรื่องลมหายใจโพเพทัส อยากรู้วิธีการทานอาหารมื้อเดียว อยากรู้วิธีการนอน 9-12 ชั่วโมง อยากรู้วิธีการทำ fasting หรืออยากรู้วิธีการรวยแบบแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ หรืออยากจะรู้วิธีรวยลัดแบบมี 3 ตัวเลขท้ายมือถือ หรืออยากจะรวยแบบมี 1 ตัวเลขเปลี่ยนชีวิตคนทั้งบ้านก็คือ 1 เลขเปลี่ยนบ้านเลขที่ ทั้งหมดนี้ มันเกิดขึ้นแล้ว ถ้าคุณผู้ชมอยากจะลองอะไรใหม่ๆ อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเลย ผมไม่สามารถที่จะบอกว่าต้องทำ เพราะว่าคนรวยมีไม่กี่คน คนไม่เชื่อมันเยอะ ฉะนั้นเราจะเป็นคนแบบนั้นไหมฮะ คืออยู่ลำบากหรืออยู่ด้วยความทรนง แต่ไม่เชื่อใครเลย เชื่อตัวเอง